สดๆเลยครับพี่น้องนะ ปลาคอหน้า ดินดาวๆดินดาวๆอยู่หน้าเวที เป็นไดล่ะความสดนะ ขอดเกล็ดปลาครับพี่น้อง ขอดสดๆเลย ขอดเป็นได้จ้าเอา เอา สดจริงๆ เอา พี่น้องครับบัดนี้เฮาสิมาเอาไอ้ ทำความสะอาดนะครับบี บีปลาคอเอ้ยทำความสะอาดท้องปลาคอนี่ครับ <coughs> ครับมื้อนี้เฮาสิต้มแบบเป็นโตเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิมาแกะเบิ่งไส้เขาซะก่อน นี่ครับ แกะเข้ามาตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็ดึงพุงออกมา ครับดึงพุงออกมา นี่ครับ ดึงพุงออกมาเท่านี้เอง บีไม่ต้องเอาออกด้วยครับพี่น้องเพราะว่าบีปลาคอนี่มันสิแซ่บด้วยครับ บีปลาคอเนี่ยต้มโดนปานใดมันก็สิบ่แตกครับ นี่ครับแล้วเราก็สิมา ทำความสะอาดตรงนี้มัน ครับ ทำความสะอาดเลยนะจ๊ะ ครับ ทำความสะอาดล้างออกดีๆ <coughs> นะครับ นะครับก็เป็นอันว่า เสร็จพิธีครับ จากนั้นเราก็ ยัดเข้าหม้องเก่า เนี่ยครับยัดเข้าไปหม้องเก่าวันนี้สิต้มทั้งโตเลยเด้อครับมื้อนี้ ต้มเป็ด ปลาช่อน แบบนี้ครับ หาเบิ่งบักนาวสดๆเด้อพี่น้อง เนื้อหน่อยเด้อครับแต่ว่าแห่งแป้นครับเป็นไอ้พันธุ์แป้นพิจิตรครับ พริกสดๆครับพี่น้องสดจากต้นเลยบ่ค่อยดกปานใดครับ <coughs> แต่ก็พอยังพอได้อยู่ ครับพี่น้องปลาสดๆแล้วก็คั่วมาเรียบร้อยแล้วเนาะครับ นี่เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเข้ามาเบิ่ง ครับข่าตะไคร้เครื่องต้มยำต่างๆของเราเนาะครับเนาะ ผักสดครับก็บ่สดเท่าใดเนาะเพราะว่าบ่ได้ปลูกเอง มะนาวสดนะจ๊ะ พริกสดจ้าแล้วเขียงใหญ่ๆก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ตะไคร้หอมๆเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ข่าครับ เฮ้ยปลายังสดอยู่พี่น้องดินบึบบับบึบบับบึบบับอยู่พี่น้อง เสร็จแล้วสองอย่างจ้า อย่างต่อไปก็จะเป็น พริกจ้า กระเทียมด้วยพี่น้อง กระเทียมตีใส่พอให้มัน หอมๆครับ จากซีหัวให้น้ำมันหอมมันนัวโอ้ยปลาสดดีแท้ๆพี่น้องเลย อันนี้ก็หอมแดงนะพี่น้องเด้อ ทุบพอเป๋ๆนะครับพี่น้องหอมแดงเนี่ย เฮ็ดให้น้ำซุปเขามีความกลมกล่อมขึ้นมา ครับผม ต่อด้วย
นั่งเล่นไปนั่งเล่นมาไปนอนแบบนี้
ใบมะกรูดฉีกจ้า ฉีกเพื่อเพิ่มความหอมจากสองสามใบนะจ๊ะ
ได้ยินอยู่ป่ะ เออนอนข้างๆกันนั่นแหละ
เออ โอ้ยปลาสดดีๆพี่น้องเลย จากนั้นเราก็มาหั่นผักที่เราสิใส่ต้มกันครับพี่น้อง อันนี้จะเป็น ต้นหอม หอมบัวสดๆเท่านี้แหละครับพี่น้องครับใส่หลายหอมหลายครับ หอมบัววางตรงนี้ หอมปีด้วยพี่น้องเด้อทางภาคอีสานเนี่ยเอิ้นหอมปีครับบ่แม่นผักชีฝรั่ง อันนี้เรียกว่าหอมปีนะจ๊ะ นี่ครับใส่ลงไป เรียบร้อย แล้วก็โอ้ปลาสดดีๆ ปลาเต็งพี่น้อง แล้วก็ พระเอกของงานพระเอกของงานก็คือ ผักสะแยงนะพี่น้อง ผักสะแยงผักนาวสดพี่น้องจักสองสามหน่วยด้วยครับเพราะว่าสิใส่น้ำผักนาวสดด้วยครับมันจะค่อยเข้ากันครับ น้ำมะนาวสดจ้า นี่พี่น้อง เส้นผักนาวสมๆพี่น้องเลย พี่น้องครับตอนแรกกันพาสิพากันเฮ็ดต้มเป็ดบัดที่นี่ คนกินบ่หลายเด้พี่น้องยามมันกินบ่เบิดแหมเพราะว่า มันเกือบสองกิโลเกือบสามกิโลพุ่นนี่ ก็เลยสิพากันเฮ็ดต้มตอน เอาละครับบัดนี้พี่น้องรอบหน้าจังค่อยเบิ่งต้มเป็ดเด้อครับ รอบนี้สิเฮ็ดต้มตอนให้พี่ให้น้องบ้านเฮาเบิ่งซะก่อนเนาะครับเนาะ ครับ อืมครับ ส่วนหัวเฮาก็ ผ่าครึ่งเด้อพี่น้อง ให้มันสุกอยู่ ครับประมาณนี้ ครับบัดทีนี้เราก็สิมาลวกน้ำร้อนนะครับน้ำมันร้อนนี่สิครับพี่น้องเราสิลวก ลวกให้มัน เอายางข้าวมันออกเลยครับ เนี่ยครับลวกเลยเนี่ยครับพอมันเริ่มขาวเนี่ยครับเราก็ปิดไฟเราไปล้างน้ำเลยนะครับหนังยังสิบ่เปื่อย ครับผมจากนั้นเราก็มาล้างน้ำสะอาดออกเลยพี่น้อง เพื่อลดกลิ่นคาวนะจ๊ะ ครับพี่น้องครับจากนั้นเราก็สิมาเปิดน้ำใส่นะครับเนี่ยเปิดน้ำใส่นี่ให้เมือกขาวๆนะครับเมือกขาวๆที่ไหลออกเอาเองครับอันนี้คือตัวเมือกที่เฮ็ดให้ปลาคาวๆนะครับเนาะเราก็เฮ็ดจั่งซี้ไปทุกชิ้นทุกตอนนะครับพี่น้องเพื่อลดความคาวครับผมจากนั้นก็ตั้งหม้อต้มก็ได้ตามปกติครับ ครับพี่น้องจากนั้นเราก็สิมาปรุงหม้อต้มเลยเนาะครับเนาะอันนี้ก็เครื่องที่เราเตรียมไว้แล้วครับผม นี่ครัวก็เป็นครัวบ้านๆเด้อครับพี่น้องขออภัยครับที่อาจสิบ่ ดีคือจั่งครัวภัตตาคารนะครับเนาะ ครับต้องขออภัยกันดีๆเนาะ ปรุงน้ำซุปเด้อครับพี่น้องอันนี้สิเป็นเกลือเด้อครับครัวคุณหมอกเติมเกลือลงไป ตามด้วยผงนัวนะจ๊ะนิดหน่อย น้ำปลาอีกครึ่งเสี้ยนะครับเสี้ยจะเป็นเสี้ยน้อยนะครับว่าเป็นเสี้ยใหญ่ นี่ครับพี่น้องสูตรเด็ดเคล็ดลับอันนี้คือหยังครับ อันนี้คือ น้ำตาลทรายครับเขาสิใส่แค่หางช้อนเท่านั้นเพราะว่าเขาสิต้มสูตรบักนาวสดนะครับ เดี๋ยวเขาสิใส่น้ำตาลทรายตัดนะครับตัดแค่หางช้อนเท่านั้นครับมันสิเฮ็ดให้น้ำเนี่ยนัวขึ้นโดยทันทีครับบักนาวมันสิบ่ปีดแห้งพี่น้อง บักนาวก็สิบ่ปีดครับแต่คันเขาใส่เป็นพวกบักขามเปียกหรือว่าใบบักขามอ่อนจ้ะเขาบ่ต้องตัดน้ำตาลนะครับผมแต่ถ้าเป็นบักนาวขึ้นมาตอนใดนะครับเขาต้องตัดด้วยน้ำตาลนะครับอันนี้สำคัญนะครับที่เฮ็ดให้กลมกล่อมแล้วก็นัวขึ้นมา แบบแตกต่างจากของพื้นเลยนะครับพี่น้อง บัดที่นี้เขาก็ต้มให้มันหอมนะพี่น้องเด้อ ต้มให้เครื่องมันออกให้ข่าตะไคร้มันออกพอข่าตะไคร้ออกปุ๊บเขาก็สิใส่หัวปลาลงไปก่อนเพราะว่าหัวปลามันจะเป็นส่วนที่หนาแล้วก็สุกยากกว่าเนื้อปลา ใส่หัวลงไป อืม รอหัวสุกแล้วก็จะค่อยใส่ตัวปลาชิ้นส่วนปลาเข้าไปครับ ครับพี่น้องครับพี่น้องที่สังเกตเบิ่งนะครับว่าหม้อต้มปลาของครัวคุณหมอกเนี่ยครับสิบ่มีฟองคาวเลยเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิเบาไฟให้เบิ่ง คันบ่เชื่อผมเบาไฟลงเห็นบ่ครับฟองคาวบ่มีเป็นหยังก็บ่มีเพราะว่า ผมลวกมันออกไปแล้วตั้งแต่แรกแล้วครับ ผมสิใส่ไอ้ ตัวตอนปลาลงไปเลยเด้อครับบัดนี้ นี่ครับ ใส่ตอนมันได้ละ จากนั้นเราก็สิเติมเติมสีสันนะครับพี่น้องด้วยพริกป่นนะครับเพื่อความหอมแล้วก็สีสันที่สดใสสวยงาม พริกป่นนะครับบ่แม่นพริกเผา ครับพริกป่นนะจ๊ะ
เอาบอกจะไม่ใช้อีกแล้วเหรอ
ปิดไฟเลยครับพี่น้องบัดนี้ปิดไฟแล้วก็ ใส่น้ำมะนาวลงไปนะครับใส่ตอนปิดไฟด้วยครับบักนาว นี่ โรยด้วยผักนะครับตักเสิร์ฟได้เลยเด้อพี่น้องเด้อหม้อใหญ่ๆครับ เรียบร้อยไปกินกันเลยได้จ้า โอ้เอาลงเลยเยอะๆเลยหมดทีเดียวเลยนะหม้อเดียวเลย นี่หอมๆพี่น้องหอมๆมาเลย
ไปซื้อของแมคโครไอ้มิซูน
หม้อเดียวเลยจ้า ว้าวพี่น้องครับเขาก็สิเฮ็ดหม้อไฟฮ้อนๆเลยนะครับพี่น้องแบบแคมปิ้งสไตล์อยู่น้ำปลาน้ำตุงน้ำดุงน้ำดอนครับพี่น้อง นี่ พี่น้องครับหม้อไฟฮ้อนๆเดือดปุดๆเด้อพี่น้องเด้อมาสดฮ้อนๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแห้งมีแห้งครับพี่น้องแซ่บหลายนัวหลายครับพี่น้อง นี่ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้อีกเช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับ
สั่งยังครับ ลุงยุทธต้องกินมะนาวแล้วลุงยุทธจะสั่ง
มักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมขอบคุณหลายๆครับสำหรับการรับชมครับผมคลิปนี้ครัวคุณหมอกสิ ไปรับประทานแล้วครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ลุงระวังเศษแก้ว ไม่มีหรอก